เดินทางไกลๆสำหรับ Isuzu Mu-X ขับสบายจริงหรือไม่ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าจะประหยัดน้ำมันแล้วก็จะลดอาการเหนื่อยล้าหรือว่าจะทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมไหมสำหรับตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า ก็สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมารีวิว Isuzu Mu-X นะครับขับทางไกลๆนะเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับวันนี้ผมเดินทางจาก อุบลมาที่ระยองนะครับตอนที่จากระยองไป ไม่ได้ถ่ายนะก็ถ่ายตอนกลับมาครับตอนนี้ก็ความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะอันนี้รอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะนี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับดู ว่า รถมีอาการทรงตัวยังไงนะอันนี้ภายในนะอยู่ในห้องโดยสารนะครับนี่อันนี้ให้ดูพวงมาลัยก่อนนี่ครับพวงมาลัยนิ่งนะครับผมไปตั้งมาใหม่นะ นี่ครับวิ่งประมาณเกือบจะหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะประมาณหนึ่งร้อยสิบประมาณร้อย ร้อยเก้านะ นี่ครับก็ นี่ครับลมยางอยู่ที่สามสิบสามกับ สามสิบหกนะ ที่ไปเช็คมานะปกติผมเติมอยู่ที่สามสิบห้ากับสามสิบแปดเนาะ นี่ครับก็อยู่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมนะ หนึ่งจุดเก้า นะครับถ้าขับนอกเมืองนะ ก็ถือว่าสูสีกันกับตัว สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ถ้าไปพวกขึ้นเขาขึ้นอะไรอาจจะเปลืองกว่า สามจุดศูนย์ นะ เพราะว่าเครื่องมันเล็กเนาะ ก็ต้องเค้นกำลังเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับเสียงเนี่ยเข้ามาห้องโดยสารก็ถือว่าเก็บเสียงได้ดีนะ นี่ให้ดูรอบ นี่ครับความเร็วประมาณนี้รอบอยู่ที่พัน น่าประมาณพันหกนะครับนี่ วิ่งประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับ นี่ครับพวงมาลัยนิ่งนะ แล้วก็เรื่องแอร์นะครับที่ผมไปเปลี่ยนบุหลังคามานะก็เสียงพัดลมนะที่มีคนถามความว่ามันดังแรงไหมนะหลังจากที่ถอดท่อลมออกนะครับก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะก็ อาจจะดังขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่านั่งอยู่ด้านหน้าแทบไม่ได้ยินเลยนะครับนี่ สำหรับตัว ที่ไปถอดท่อลมมาที่มีคนถามว่าท่อลมถอดออกแล้วเสียงพัดลมดังแรงไหมนะ แล้วก็กลิ่นอับก็ไม่มีนะครับสำหรับ แอร์นะก็เย็นปกติเนาะก็ใช้งานได้ปกติดีแถมได้ของใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับก็เริ่มออกตัวมาเรื่อยๆแล้ว อากาศก็เริ่มที่จะร้อนแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงต้นนี้มัน ประมาณไม่ถึงร้อยนี่รถค่อนข้างที่จะรอบสูงนะแต่ว่าถ้าเลยร้อยขึ้นไปนี่รถมันจะ รอบก็จะต่ำลงนะ นี่ครับ อยู่ที่ประมาณพันพันสี่พันหกนะประมาณนี้พันสี่พันห้านะครับ นี่ครับเวลาเข้าโค้งนะก็ถือว่าดูดโค้งก็ดีอยู่นะ พวงมาลัยก็ถือว่าควบคุมได้ง่ายอยู่ครับ นี่ครับการช่วงล่างตัวนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆนะ นี่ครับผมจะวิ่งประมาณนี้แหละ อยู่ที่ประมาณยืนพื้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะ อันนี้ไม่ได้เซ็ตนะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสามจุดสอง โดยเฉลี่ยนะครับ นี่ก็เดินทางมาจะถึงสุรินทร์แล้วครับนี่ นี่ติดไฟแดง นี่ครับบรรยากาศ นี่ถนนขับง่ายนะครับ ตัวนี้เส้นสองสี่นะ ถ้าใครจะกลับบ้านอะไรก็ ถือว่าถนนสี่เลนยาวเลยนะครับนี่ ดูบรรยากาศรอบๆครับ เขียวขจีเลย น้ำเพิ่งลดนะครับเส้นนี้ นี่ครับให้ดูการขับขี่นะ เสียงเข้าในห้องโดยสารก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ ถือว่าเก็บเสียงได้ดีเลยนะสำหรับตัว Mu-X รุ่นใหม่นี้นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ถามว่า หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ ตัวไหนประหยัดน้ำมันกว่ากัน มันก็ ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับ ว่าแต่ละคนขับขี่กันยังไงเนาะ อันนี้ก็มา รีวิวให้ดูนะครับ ขับทางไกลๆนะ อันนี้ผมไม่ได้ ถามว่าดับกี่ขับกี่กิโลถึงจอดพัก ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราเหนื่อยตอนไหน อันนี้ผมจอดอยู่ประมาณ สามสี่ ครั้งนะ นี่ครับถนนค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ขับสบายมาก นี่ดูบรรยากาศ นี่ครับก็ยืนพื้นประมาณหนึ่งร้อยนะ ก็ เรื่องของน้ำมันนะครับ ไปรอบนี้ผมเติมตัวปั๊มเอสโซนะ ของเอสโซนะครับ ก็ถือว่าน้ำมันก็โอเคนะ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่า ค่ายไหนจะดีกว่ากันนะ น้ำมัน ตอนไปรอบก่อนเติมเชลก็ถือว่าก็ดีอยู่นะ ก็เติม บี เจ็ด นะครับ นี่ครับการขับขี่ของ หนึ่งจุดเก้า นะ พวงมาลัยไปเซ็ตมาใหม่ก็นิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่สะเทือนเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่ามันยังใหม่อยู่หรือเปล่านะ มันเลยไม่สะเทือนนะครับ เดี๋ยวดูนานๆไปมันจะ มีเหมือนเดิม อาการเหมือนเดิมหรือเปล่านะ อาการสั่นนะครับ นี่ครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าองศานะ นี่เช้าๆ แปดโมง จะเก้าโมงแล้ว แดดเริ่มแรงแล้ว ก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเนาะ ระยะทางก็ประมาณ ห้าร้อย กว่ากิโลนะครับ ที่ผมเดินทางไป นี่ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ การขับขี่เป็นยังไงนะ สำหรับตัว Mu-X นะ ก็ขับสบายนะครับ เพราะว่าเบาะค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ซับ แผ่นหลังเราได้ดีพอสมควรเนาะ นี่ครับ พวงมาลัยก็ถือว่านิ่งขึ้นนะ เสียงห้องในห้องโดยสารก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่ครับ ตรงรอย ต่อแล้วก็ตรงคอสะพานก็ถือว่าซับแรงดีๆอยู่ สำหรับแถวสองแถวสามนี่เวียนหัวไหมนะ อันนี้ก็ ก็ขึ้นอยู่กับคนขับเลยเนาะว่าขับ ขับยังไงนะ แต่โดยรวมผมว่ามันก็น่าจะมีอาการเวียนอยู่นะ เพราะว่า แถวที่สองอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าแถวที่สามนี่มันค่อนข้างที่จะ มุมมองการมองอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ นี่ครับให้ดูบรรยากาศตอนนี้ใกล้จะถึง โคราชแล้ว นครราชสีมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับนี่ก็ถือว่าขับ สบายนะก็ไม่มีอะไรนะ ก็ไปได้ทุกทุกที่นะแต่ก็ ขึ้นเขาอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเวลาเร่งแซงนะความเร็วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี่ถ้าเราจะเร่งแซงนี่มันค่อนข้างที่จะหน่วงหน่อยนะครับก็ต้อง รอหน่อยนะแต่ถ้าความเร็วประมาณหนึ่งร้อยขึ้นเราจะแซงนี่ถือว่า รอบก็มาแล้วก็กำลังก็มีนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะถ้าความเร็วประมาณหนึ่งร้อยขึ้นนะครับ เลยเก้าสิบไปนี่รถก็เริ่มพุ่งเริ่มไหลแล้วนะ สำหรับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะแล้วก็ถ้าใส่คันเร่งไฟฟ้านี้ ก็ถือว่าช่วยได้อยู่นะแต่ก็ไม่แน่ใจว่า ระยะยาวจะเป็นยังไงนะ แล้วก็มีคนถามว่าอุด อี จี อาร์ นะครับประกันขาดไหมก็ ถามช่างแล้วเขาก็โดยรวมเขาก็บอกว่า น่าจะขาดนะครับแต่มี บางศูนย์ก็บอกว่าขาดเป็นบางจุดนะอันนี้ก็ต้องไปเช็คกันดูนะครับว่า มันขาดยังไงนะ ครับผมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิวการขับขี่ของตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะเดินทางไกลๆก็ถือว่าขับสบายมากนะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะ อีกอย่างก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนี่ดู จาก สิบสามจุดศูนย์ นะตอนนี้เป็น สิบสามจุดสอง แล้ว ในส่วนเรื่องแอร์ก็ถือว่าเย็นปกตินะอันนี้ผมปรับไว้ที่ ยี่สิบหก องศานะครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ นี่ครับบรรยากาศตอนบ่ายๆนะจะบ่ายสองโมงแล้ว นี่ครับพวงมาลัยก็นิ่งแล้วนะครับควบคุมง่ายนะผมว่าถ้าเป็น พวงมาลัยไฟฟ้าน่าจะดีกว่านี้อยู่แต่นี่ก็เบาดีอยู่นะ เวลาเร็วๆก็มีน้ำหนักอยู่ครับถ้าความเร็วสูงๆพวงมาลัยก็มีน้ำหนักเยอะอยู่ แล้วก็มีคอนโซลมีคนถามว่ามันดังนะของผมก็ดังอยู่นะแต่ก็ เป็นในหายนะครับ ก็ลองไป เช็คอะไรกันดูนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับการขับขี่ระยะทางไกลๆของตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะอันนี้เป็นของผมเองนะครับผมอาจจะมีตรงไหนผิดพลาดนะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ